แฟนสาวของผม คุณ Shikimori น่ารักสุดๆเลย แต่ในบางครั้ง
ให้ตายเถอะ อย่าทำให้ฉันลำบากนักสิ
ก็เท่สุดๆไปเลย
พูดว่าฉันไม่น่ารักจะหยาบคายไปแล้วนะคะ
อ๋อว่าแล้วเชียว น่ารักสุดๆเลย
อยู่เคียงข้างฉันตลอดไปนะ
คุณ Shikimori ไม่ใช่แค่น่ารัก ออกอากาศฉายวันที่ 9 เมษายน 2022